สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ ได้พูดง่ายได้ของเล่น ใหม่ชิ้นหนึ่งที่มาช่วงที่ผมไม่อยู่กันนะ ก็ตัว <coughs> ผมได้ Acetech ตัวตัววัดตัว chrono chronograph ตัวใหม่ตัววัด speed ลูก บี บี เนาะ มาใหม่ตัว Acetech รุ่น เอ ซี หกพัน บี ที นะครับ เอ ซี หกพัน บี ที Chronograph บี ที คืออะไร บี ที คือ Bluetooth สามารถต่อเนาะต่อต่อกับแอปบนโทรศัพท์ได้เลย นะ คุณก็จะมีหน้าจงหน้าจอสวยๆ เวลาคุณยิงคุณได้ไม่ต้องมานั่งเพ่งนั่งจ้องตัว หน้าเจ้านี่เนาะ ก็ บนกล่องมันก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมถือวิสาสะแกะมาเล่นๆแล้วนะ เอามาท่องเพราะว่าเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมไปดูนะรองรับตั้งแต่ iOS Android Bluetooth นู่นนี่นั่นนะครับ หน้าตากล่องเป็นอย่างนี้ เนาะ Acetech เอ ซี ก็ตอนนี้พอแกะขึ้นมาผมผมอย่างที่บอกผมผมแกะเอามาเล่นนั่นแหละ แกะเอามาก็ใส่ซีลมาก็โอเคดีดีพอสมควรนะครับ ก็ อีตัวนี้ทำอะไร อีตัวนี้ <laughs> เป็นเป็นตัวเก่าผม แล้วมันก็คือเหตุผลที่ผมต้องซื้อตัวใหม่ เพราะว่าอีตัวเนี้ย ผมผมเนี่ยนี่คือผมทำกล่องไว้สำหรับ ยิงมันใช่ไหม แล้วมันร่วงลงมาเพื่อนๆมันร่วงลงมา แย่มากไม่ทนเลย ร่วงอย่างนี้เลยปักหัวเฟอ ก็ผมแหละผมแหละผิดโอเค รุ่นเก่าผมเป็นตัว X Cortex ผมเคยทำไอ้รีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะแต่แต่ผมก็บอกไว้ว่ามัน มันโคตรไม่ได้เรื่องเลยเอาจริงผมไม่ชอบ ตั้งแต่ใช้มาผมไม่เคย เจอ อะไรที่มันแบบ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวใช้ได้ เดี๋ยวใช้ไม่ได้คือวัดได้บ้าง วัดไม่ได้บ้าง ผมก็ไม่รู้อะนะ คือบางหลาย ๆ ลูกที่ยิงไว้เนี่ยเฮ้ยพี่แกไม่วัดอะคือมั่ว แล้วแล้วประเด็นก็คือประเด็นก็คือนี่ เห็นไหมครับ จอดำแตกนะ ตกลงมาปุ้งหัวแตกอะความผิดผมแน่นอน แต่แบบเฮ้ยมันดูมันเปราะบางนะเพราะว่า แล้วก็ไม่ได้ตกสูงอะไรเลยนะ ก็คือตัวหน้าจอเนี่ยพัง อาโหลถามเช็คไปที่ร้านอาหลงอะไร ถ้าจะซ่อมอะเออบอกเขาบอกเอ้ยน้อง ซื้อใหม่เถอะ <laughs> ก็โอเคนะ นั่นแหละถึงเวลาเอาไปหี ก็เนี่ยมากับคู่มือนะครับ คู่มือภาษาจีน ภาษาอังกฤษอะอังกฤษจบเนาะ ยังไม่ได้อ่าน แต่พวกนี้มันไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วไม่ไรแล้วมากับอะไรมากับ Acetech Thank thank you note นะ thank you for purchasing มีสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ Acetech มาให้สองอัน ผมไม่รู้จะไปติดกับอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็มีตัวพลาสติกตัวนี้เขาบอกให้ผมงองอม้วนม้วน แล้วก็ใส่เข้าไป ข้างหลังใส่ทำไม เพื่ออะไร กันเป็นรอยปะ ผมคิดว่ามันคือฟิล์มกันรอยแหละเพื่อนๆนะ เออ ก็โอเค ฟิล์มกันรอยอ่ะ ม้วนปุ๊บเนี่ยตามรูปม้วนหมุนเข้าไป แล้วก็ยัดเข้าไปทางด้านหลัง อืม โอเคนะ <coughs> ที่ผมที่ผมแกะก่อนเพราะอะไร เพราะผมแกะมาเจอตัวนี้ เขาบอกว่าก่อนใช้งานคุณต้องแกะ ซีลตัวนี้ออก แล้วเอาไปชาร์จอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงก่อนใช้นะ ผมชาร์จไปเกือบเกือบสี่ชั่วโมงแล้ว ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ มีฟิล์มมีอะไรโอเคอยู่ แบตเตอรี่ข้อดีคืออะไร ข้อดีต่างกับตัวนี้คือขนาดพอๆกันนะเพื่อนๆดูดิเนี่ย ใหญ่กว่าหน่อยนึงอะใหญ่กว่าหน่อยนึง ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะ รูเข้า รูเข้าก็ใหญ่กว่าเดิม รูเข้าก็ใหญ่กว่าเดิมนะ ดูดูจากข้างหลังนะ ดูจากข้างหลังนะครับ หลายๆคนอาจมีที่มีที่ชาร์จข้างหลังเหมือนกันนะ แต่ข้อดีกว่าก็คือว่าตัว Xcortech เนี่ย ไม่ใช่ Xcortech เลย ตัว Acetech เนี่ย Acetech ให้ถ่านลิเธียมไอออนมาเลยเนาะ สามารถชาร์จได้ใช้งานได้ อี Xcortech เนี่ยไม่ให้อะไรมาเลย ผมซื้อจากญี่ปุ่น ผมผมกด ผมกด pre-order มาจากญี่ปุ่นนะ ซึ่งซึ่งก็ไม่ได้จำเป็น ซื้อเมืองไทยก็ได้มาซื้อตัวนี้มาเผลอๆราคาพอกันหรือถูกกว่าอีกนะหลายๆคนทราบหรือเปล่าไม่รู้ Acetech เนี่ยมาทีหลัง Xcortech เนาะ ถ้าจำไม่ผิดคือ Xcortech เนี่ยเกิดก่อนแล้วก็เอ่ออะไรอะคนคนสร้างอะหุ้นหรืออะไรมันแตกคอกันพอแตกคอกันมันก็ออกมาทำยี่ห้อใหม่แข่งกันนะครับ ก็ถึงมี Acetech เนี่ยแหละครับเนาะ Acetech เนี่ยเป็นเป็นพูดง่ายเป็นเป็นหุ้นส่วนหรือคนพนักงานหรืออะไรก็ไม่รู้อะแตกคอกันจาก Xcortech แล้วก็ออกมาทำแข่งนะครับ ก็ผมก็เลยไม่รู้ว่าเอาอันไหนดีกว่าตอนนี้อันไหนดีกว่าไม่ดีกว่าผมไม่รู้แหละแต่แต่อันนี้ก็จับดูค่อนข้างจะดูเหมือนกับจะคุ้มกว่าเนาะได้ได้ฐานได้อะไร วัดเวิร์ดอะไรก็ดีกว่า อันนี้วัดติดบ้างไม่ติดบ้าง แล้วก็ตัว เอ็ม เค สาม เนี่ยมันวัดหลายรัดหลายลูกอะไรไม่ค่อยติด แต่ Xcortech ตัวแต่ตัว Acetech ตัวเนี้ยวัดเข้าใจว่าวัดได้มากกว่า วัดจำนวนลูกได้เยอะกว่า คือคือคือทำอะไรได้เยอะกว่านะเนี่ย option มันเปิดพอเปิดแล้วแค่นี้เองง่ายๆหน้าจงหน้าจอนะปรับลูกกระสุนได้เนี่ยมาจำนวนกี่นัดกี่นัดเนี่ยไว้เดี๋ยวยังไงถ้าผมมีวันนี้ดึกแล้วนะผมไม่มีปืนมาทดสอบให้เพื่อนๆอ่ะไว้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองทดสอบกับตัว อะไรอะไอตัวที่ผมเพิ่งได้ silencer มา Kriss Vector แล้วกันเนาะเราเดี๋ยวเราลองลุยกับตัวนั้นดูแล้วกันนะครับ ก็เนี่ยก็เซตตรง setting เนี่ยตั้ง ammo ได้นะว่าใช้ลูกกระสุนแบบไหน ตั้ง unit ว่าคุณจะ เอา unit อาร์ พี เอส ฟุตฟุตต่อวินาที กรัม Energy นู่นนี่นั่นนะ เอ พี โอ ก็คือ Automatic Power Off อะนะว่าคุณจะตั้งปิด อีท่าไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย ความสว่างแล้วก็ reset นะ แล้วก็กลับตึ๊บอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นรุ่น บี ที เอ่อมันเป็นรุ่น บี ที ใช่ไหม พอเป็นรุ่น บี ที ปุ๊บ ก็แปลว่า คุณก็จะมีตัว เอ่อบลูทูธ นะบลูทูธก็เดี๋ยวผมเปิดแอปปุ๊บ ผมเอาเอาต้องใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเนาะ ปึ๊บอ่ะแป๊บเดียวเนี่ย ผมเปิดบลูทูธปุ๊บเดียวมันจับเจอแล้วเห็นปะ จับเจอแล้วว่า มีตัว เอ ซี หกพันบลูทูธผมกด คุณก็กดปึ้งเข้าไป ต่อแค่นี้เองเลย โคตรง่ายเลย เนี่ย คุณจะเอาจำนวน คุณจะเอา อาร์ พี เอส ฟุตต่อวินาทีจูลเนี่ย เวลาคุณยิงยิงไปอ่ะ เวลาเมื่อแม่เครื่องเนี่ย คุณก็จะมีตัวนี้วางข้างๆก็ได้คุณ คือมันดูง่ายกว่า แล้วไม่ต้องดูหน้าจอตรงนี้ แล้วก็ คือถ้าเกิดคุณยิงรัวๆหลายๆนัดเนี่ย มันก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ลองจริงเราเราคงจะเห็นดีกว่านี้เนาะ นะครับ อันนี้ก็ทำให้ดูคร่าวๆก่อน แอปแอปแอปนี้ใช้ง่าย ใช้ใช้ง่าย save ด้วย save ได้อะไรได้เนาะ เนี่ยก็เฮ้ยมันเจ๋งดีเจ๋งดีใช้ได้ ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับ วิธีทั้งคู่ทั้งคู่สามารถ operate โดยไม่ต้องมีฐานได้ด้วยกันเสียบที่ชาร์จเป็น ยู เอส บี mini mini ยู เอส บี ข้างหลังเนี่ยเนาะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็ทำอะไรกันเดี๋ยวเอามาลองใส่ฟิล์มกันดูไหมเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ คือผมก็ไม่รู้นะเพื่อนๆมันมันบอกบอกมันบอกตามวิธีทำเนี่ย มันบอกว่า อ๋อ มีภาษาอังกฤษด้วย ใช้ได้ โอ้โอเค insert the latch into the slot ก็ เนี่ยก็งอม้วนเข้าไป เผื่อเผื่อเผื่อใครจะซื้อตัวนี้มาเนี่ย ใส่ให้มันเป็น กระบอก นะ อ่ะใส่ใส่ละนี่ ใส่อึ๊บเห็นไหมเห็นเป็นกรวยไหมครับ ไม่ใช่กรวยดิผมผมเรียกผิดเขาเรียกว่าอะไร กระบอกเห็นกระบอกไหม นี่กลายเป็นกระบอกนะปึ๊บ อ่าล็อกให้ใส่ใส่ดีๆ มันควรจะล็อกเลยเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยนะ กระบอกเสร็จแล้วก็ make a joint make joint of the translucent foil face upward to the logo on the surface foil ก็คือตัวไหนวัว joint translucent foil มันก็ translucent หมดปะ เฮ้ย อะไรเนี่ย Align the translucent foil อืม ผมก็ไม่รู้แล้วนะ มันก็ translucent หมดปะวะ โอ้ย ยากจัง ผมว่า ผมว่าไม่ต่างอ่ะ อ่า เอาใหม่นะเพื่อนๆ ผมว่าไม่ต่าง ก็มันบอกให้หมุนอย่างนี้ แล้วก็ยัดเข้าไป Here we go ผมจะใส่แล้วนะ อืม เรียบร้อย Make the joint make joint the translucent of the translucent foil face upward to the logo on the device. ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ ผมไม่เห็นมี translucent foil ตรงไหนเลยอ่ะ มัน มัน มันก็หน้าตา มันก็ คือ คือเขากำลังจะบอกให้เอา ไอ้ตัวหัวต่อ ผมไม่เห็นฟอยล์ไง ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันพูดถึงอะไร แต่ว่าเขาบอกให้ตัวที่มันเป็น ตัว latch ไอ้ที่ตัวต่อเนี่ย หันขึ้นไปหาโลโก้ ก็อ่ะลองดู ใส่เข้าไปปึ๊บ อืม เนี่ย ใส่เข้าไปแล้วล่ะ ไม่รู้มันจะยังไงบ้างนะเพื่อน อืม เนี่ย ก็ใส่ไปแล้ว คือ คือส่วนตัวผมคิดว่ามันอาจจะเพราะเอาไว้สำหรับ อ่ะ มี speed ขึ้นมาเฉยเลยเว้ย มี speed ขึ้นมาเฉยเลยว่ะ คือ คือส่วนตัวผมคิดว่ามันจะเอาไว้สำหรับกัน กันแบบ กันพังอ่ะ คือเวลาปืนยิงโดนอะไรเงี้ย ก็จะโดนในฟิล์มนี้ก่อนนะ เออ ไม่รู้เพื่อนๆว่าไง Translucent foil is a must have one for gel blaster. อ๋อ นี่นี่เพื่อนๆมันบอกว่า this translucent foil is a must have one ทำสำหรับสำหรับใช้ใครทดสอบ ใครที่มีปืนพวก gel blaster นะ ที่มันยิงเป็นวุ้น ลูกกระสุนวุ้นเจลลี่อ่ะนะ แต่ถ้าเกิดเป็น เอ อี จี Gas Blow Back Airsoft Gun เนี่ย ไม่จำเป็น อ่ะ พูดง่ายกัน กัน กันสกปรก กันน้ำตกลงไป กัน กันแตก กันลูกกระสุนน้ำเยิ้มไหลลงไปเครื่องพังอ่ะ โถเอ้ย ไม่ได้อ่านข้างบน อ่ะ ช่างมัน กูใส่ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ย สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะ ผมต้อง ผมต้อง ผมต้องแกะ น่าจะต้องแกะขนาดกล่องอีกทีนึงอ่ะ เพราะว่ามัน มัน มันใหญ่กว่าเดิมอ่ะเพื่อนๆ หรือว่าหรือว่าไม่ไม่แกะก็ดีนะถ้าผมทำอย่างเงี้ยเนี่ย เออ คือมันไม่ตกด้วย อันเก่ามีปัญหาคือตัวเนี้ย หลวมนิดนึง ไม่ไม่หลวมคือมันพอดีนิดนึงแล้วมันก็ไหลหลุดพลุดออกมาพังทั้งหมด แต่ถ้าเกิดผมเอาตัวนี้ที่มันเล็กกว่าเดิมเนี่ย เออ มันก็จะไม่ตกนะเพื่อนๆเฮ้ย เออ ดีกว่าเว้ย พอดีก็พอดีด้วยนะ ดูดิ เจ๋งกว่าปะ เนอะ เฮ้ย เจ๋งกว่าวะ โอเค งั้นงั้นผม ผมไม่แก้กล่องมาแล้ว ผมใช้มันอย่างนี้แหละ ช่างมัน เฮ้ย เจ๋งว่ะ โอเค ก็เดี๋ยวจะยาว เนาะ Acetech AC หกพัน BT Bluetooth เนาะ ขอบคุณครับ